สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้วันพระนะคะ อาหารมังสวิรัติค่ะ เราจะทำเต้าหู้ทอด กับไข่เยี่ยวม้า ราดน้ำราดมะม่วงแซ่บจี๊ดจ๊าดค่ะ เครื่องมีดังนี้นะคะ มีเต้าหู้หนึ่งหลอดนะคะ มีไข่เยี่ยวม้าหนึ่งฟองนะคะ ไข่เยี่ยวไข่เยี่ยวม้าเนี่ยเราก็ทำไปต้มมาแล้วนะคะหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็มีเห็ดนางรมหลวงค่ะ เราได้ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีพริก มีพริกโขลกกับกระเทียมหยาบๆไว้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเต้าหู้เนี่ยนะคะ เต้าหู้นี้เราทำการหั่นแล้วก็โรยแป้งทอดกรอบไว้นะคะ แป้งแห้งๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดกันนะคะ น้ำที่จะปรุงรสชาตินะคะซีอิ๊วเค็มจากซีอิ๊วเค็มสามช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนทานข้าวเหมือนเดิมนะคะ หอมแดงซอยประมาณครึ่งถ้วยค่ะทรายธรรมชาติสองช้อนชาค่ะ แล้วก็มะม่วงนะคะ มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ได้ทำการปอกและขูดสับไปเรียบร้อยนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มีผักชีไว้แต่งหน้านิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้แล้วนะคะ น้ำมันใส่กระทะค่ะ ตั้งให้ร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาเต้าหู้ที่คลุกกับแป้งทอดกรอบลงมาทอดกันได้แล้วนะคะคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะ ลงมาทอดเลยค่ะเหลืองแล้วเราก็ทำการกลับได้แล้วนะคะ นี่เหลืองใช้ได้แล้วเราขึ้นพักน้ำมันไว้เลยค่ะ พักน้ำมันให้แห้งเดี๋ยวเราไปราดน้ำมะม่วงจี๊ดจ๊าดแซ่บของเราได้นะคะ ทำการผสมน้ำที่จะไปราดกันได้แล้วนะคะ น้ำมะม่วงจี๊ดจ๊าดนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงมาเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วเค็มลงไปหมดเลยนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ ใส่ทุกอย่างผสมกันแล้วค่ะ เคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปราดเต้าหู้ทอดกับไข่เยี่ยวม้าของเราแล้วนะคะ เราก็ทำการราดได้แล้วนะคะ ราดไปให้ทั่วๆ เดี๋ยวราดเสร็จเรามาดูนะคะว่าหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ หมูทอดกับไข่เยี่ยวม้าค่ะ ราดน้ำมะม่วงแซ่บจี๊ดจ๊าดค่ะ ถ้าหน้าตาน่าทานนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์ช่วยกดซับตะไคร้และอย่าลืมนะคะ กดติดตามสายไหมไฮโซช่อง YouTube ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ หาความรู้ใหม่ๆ และความรู้ที่มีทำคลิปมอบให้เพื่อนอีกนะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางการทำมาค้าขายของเพื่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ